อัปเดตวันพุธที่ ห้า กรกฎาคมนี้ก็จะมาในธีมของเทศกาลดนตรี Summer Rock Festival นะครับ ตามที่เห็นใน teaser เลย โดยรายละเอียดหลักๆก็จะเป็น episode พิเศษนะครับ จะเหมือนกับของมังกรแดงนั่นแหละแต่ว่าจะเป็น Summer Soda Rock Festival แทนนะครับ โดยจะมีระดับปกติความมืดนะครับ แล้วก็ จะปลดได้ระดับความมืดได้ก็คือต้องจบ ending ในคุกกี้ที่ปรากฏก่อน แล้วก็จะมีตอนส่งท้ายนะครับคุกกี้ระดับความมืด เมื่อ ดูการแสดงของคุกกี้ดังกล่าวเสร็จแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของคุกกี้หลาย ๆ ตัวนะ ของตัวที่เข้ามาใหม่ ๆ นี่แหละ ใช้ปากกา Rock Festival นะครับ เช่นเดียวกับปากกาขนนก แล้วก็เมื่อออกผจญภัยหมู่เกาะ Tropical Soda สิบ ครั้ง ก็จะปลดล็อกนะครับ เป็นโหมดพิเศษ Summer Soda Rock Festival แล้วก็กรณีที่ไปไม่สามารถผ่านได้จะสามารถใช้คริสตัลปลดได้เช่นกันนะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วย อันนี้จะ Soda Rock Festival จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ ซึ่งจะมีการได้รับนะครับของที่เอาไว้สุ่ม Shining Glitter ด้วย แล้วก็จะมีตัวเหรียญนะครับ Rock Fest Catnip Coin ที่เอาไว้แลกของในร้านได้นะครับ เช่นเดียวกับ Catnip Coin ของอ่า episode มังกรแดงนั่นแหละ โดยร้านจะอยู่ที่โซนศิลปิน Summer Soda Rock Festival นะครับ แล้วก็จะมี Stage Rhythm ก็คือจะเป็นหมวดพิเศษแบบเดียวกับตอนของ บี ที เอส นะครับ ที่เล่นเป็นจัดจังหวะดนตรีอ่ะ โดยจะมีทั้งระดับ normal และ hard นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีโหมดพิเศษเป็นมหาศึกปราบบอสนะครับ พบกับมหาศึกปราบบอส คอนเทนต์จำกัดเวลา โดยอันนี้จะต้องสร้างทีมตามจำนวน point battle ที่ได้รับ แล้วก็ปราบเหล่าบอสที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จะมีการคำนวณก็คือการจัดวางคุกกี้จะขึ้นอยู่กับ Battle Point อันนี้เดี๋ยวไปดูโหมดจริงที่มากันดีกว่านะ ตรงนี้ก็คือรายละเอียดอ่านไปก็จะงงๆซะเปล่าๆนะครับ แล้วก็จะมีทรัพย์สินที่มอบให้นะครับ แล้วก็มีสูตรแรก ก็มีของแจกนั่นแหละ อ่ะแล้วก็มาถึงตัวไฮไลท์นะครับ จะเป็นอัปเดตคุกกี้ Shining Glitter ระดับ Super Epic นะครับ เป็นคุกกี้สายเวทมนต์ skill โฟกัสมาที่เวทีของฉัน อาจะร้องเพลงแสดงคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็มอบ buff Shining Rock Spirit ให้เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ร้องเพลงเพื่อสร้างความเสียหายให้เหล่าศัตรูนะครับโจมตีเป็นหมู่ ความเสียหายเนี่ยจะเพิกเฉยการลดความเสียหายจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อเกิด critical ขึ้น และทำให้เกิดกระแสไฟแรงสูง การเพิกเฉยการลดความเสียหายเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าแก้วมังกรนั่นเองนะ ก็คือโจมตีทะลุทะลุการลดเสียหายนั่นแหละ แต่ว่าต้อง critical ด้วยนะ แล้วก็จะมอบ buff ลดความเสียหาย critical เพิ่มเติมให้กับเพื่อนร่วมทีม ตามจำนวนครั้งที่เกิด critical จากความเสียหายของเพลงที่ร้อง ดังนั้นตัวนี้เบื้องต้นนะคิดว่าท็อปปิ้งที่ใส่แล้วจะเป็น critical แน่ๆนะ เพราะว่าการออกคีย์เนี่ยจะทำให้เกิดผลหลายอย่างนะครับ ทั้งการเพิกเฉยการลดเสียหาย แล้วก็มอบ buff นะครับ ลดความเสียหาย critical ให้ด้วย แล้วก็นี้จะเป็นขัด skill นะครับ เบื้องต้นคำอธิบายค่อนข้างจะน้อยนะเดี๋ยวต้องต้องไปดูค่าพลังอีกทีเราจะเข้ามานะครับ แต่ว่ายังไงระดับ Super Epic ก็คงจะต้องเก่งนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้จะได้รับจากการสุ่มซุปตาของ Cookie Shining Critter เป็นตู้พิเศษนะครับของ Super Epic นั่นเอง ใช้เข็มเข็มกลัดส่องแสงนะครับในการสุ่ม แล้วก็จะได้รับชิ้นส่วนเมโลดี้แทน Point Mileage ก็คือทุกตู้ Super Epic ที่สุ่มไปมันจะไม่ได้ Point Mileage นะครับ แต่จะได้เป็นแต้มที่เอาไว้การันตี ซึ่งจะการันตีที่ ห้าพัน นะครับ แล้วก็จะไม่มีจำนวนครั้งที่การันตีเหมือนกับระดับ Dragon Ancient และ Legendary ที่สองร้อยห้าสิบครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดวงค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ อันนี้ก็คำอธิบายเหมือนเหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับจะเป็น คุกกี้ Rockstar ระดับ Epic นะครับ เป็นตู้ raid อ่าตัวนี้จะเป็นสายรักษานะครับ skill Rockstar ในตำนาน จะทำการฟื้นฟูนะครับ เพื่อนร่วมทีมเป็นระยะนะครับ แล้วก็อาจจะมี buff Rock Spirit ในตำนานให้เป็นนอกจากนั้นก็จะมี buff ป้องกันการบล็อก buff นะครับอ่ะ block buff นี่คืออะไรนะเอามาป้องกันก็คือตัวนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันใน arena ตัวนี้ก็คือจะเป็น Stardust นะครับที่เวลามันบล็อก buff อ่ะจะไม่ได้รับ buff ใดๆแล้วรวมไปถึงล้างโล่ทั้งหมดนะครับทำให้ตัวที่โดนโจมตีด้วย Stardust อ่ะตายได้ง่ายมากๆ ตัวนี้เหมือนกับเอามาแก้ทาง Stardust โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็จะมี buff เพิ่มอัตราคีตามสัดส่วนอัตราคีที่เพิ่มขึ้นจากท็อปปิ้งของตัวเองแก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดยกเว้นตัวมันเองอ่ะตัวนี้ก็น่าจะเป็น topping critical เช่นกันนะ เพราะว่าดูแล้วการเพิ่มอัตราคีให้กับเพื่อนร่วมทีมจะขึ้นอยู่กับปริมาณอัตราคีของท็อปปิ้งเช่นกัน เพราะฉะนั้นสองตัวใหม่เนี่ยน่าจะใช้ท็อปปิ้งเป็น critical ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็จะมี buff Rock Rock Spirit เนี่ยจะเป็นทำการฟื้นฟูเป้าหมายนะครับ เมื่อเป้าหมายใช้ critical นะครับ เป็น buff พิเศษที่ถ้าเกิดตัวที่ได้รับ buff ตัวนี้เข้าไปปุ๊บอะโจมตีไป critical เกิดขึ้น มันจะทำการ heal ตัวเองนั่นเองนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพา heal ของตัว Rockstar มากนักนะ ก็อาจจะเกิดกำเนิดเป็นทีมที่เป็น critical ทั้งทีมนะครับ แล้วก็จับกับเจ้า Rockstar เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้พิเศษที่ถ้าอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ก็คือตายนะครับ จะทำการเข้าร่วมการต่อสู้อีกครั้ง ลบล้าง debuff ทั้งหมด แล้วก็เล่น encore คอนเสิร์ตไประยะเวลาหนึ่ง โดยการ encore เนี่ยจะทำการมอบ buff เพิ่มการฟื้นฟู แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมจากการใช้ skill แบบเดิม ก็คือมี buff เพิ่มปริมาณฟื้นฟูแล้วนะครับ จะสามารถ heal ต่อเนื่องได้อีก ระยะเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะตายจริงๆอีกครั้งนะครับ จะจะคล้ายๆกับพวกตัว heal อมตะอย่าง Snapdragon เจ้ากัมบอนไดเวอร์แล้วก็บีเชสนะครับที่มันสามารถตายได้ก็จริง แต่มันจะอยู่ในสนามได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ คอย heal ได้อีกนิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ แล้วก็จะมีป้องกันการขัด skill อ่าแล้วก็อันนี้ตามคาดนะครับ เป็นตู้สุ่มอัปตานะครับ ที่ผมเคยบอกว่าคิดว่าน่าจะมีเข้ามาใน patch ต่อๆไปด้วย เพียงแต่ว่าคราวนี้ผมคาดการณ์ผิดนิดนึง มันเป็นตู้ที่จะได้รับการันตีคุกกี้ Stardust นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม rate ของ Rockstar กับคาเฟ่ให้ด้วยในนั้น แล้วก็จะสามารถเลือก สอง ตัวที่เป็น Epic เข้ามาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นการ์ดอัพอัตรา แน่นอนว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดเป็นตู้แบบนี้เข้ามาทุกครั้งนะครับ ก็จะต้องมีการดองเพชรนะครับจำนวนประมาณ เจ็ดหมื่น ต่อ patch นะครับ ที่ผมบอกคาดการณ์ว่าทำไมถึงมีการแจกเพชรเยอะเพราะว่าน่าจะต้องเอามาใช้ในการการันตีตัวนี้แหละ คราวนี้เป็นคุกกี้สตาร์ดัสที่ค่อนข้างจะดีมากนะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาเพชรนะครับมาลงที่ตู้นี้เป็นหลักด้วยเพื่อการันตีเจ้าสตาร์ดัสนะครับ ต่อไปจะเป็นท็อปปิ้งพิเศษนะครับท็อปปิ้ง Tropical Rock นะครับ ที่มี ห้า ชนิดก็คือโจมตี cool time ลดเสียหาย ความเร็ว แล้วก็ critical นะครับ ที่ใช้ได้เฉพาะคุกกี้ที่กำหนด ก็น่าจะเป็นคุกกี้ที่เข้ามาในแผ่นนี้นะครับ ประกอบไปด้วย Rockstar แล้วก็ Shining Glitter นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็เดี๋ยวต้องไปดูเงื่อนไขกันอีกทีนึงนะครับคำอธิบายอื่นๆก็จะเป็นเหมือนเหมือนเดิมนะ ใช้คู่กับท็อปปิ้งทั่วไปได้นะครับ ใช้ได้ได้รับเซตเช่นกัน อ่ะต่อมาลานแห่งโชคชะตาก็ต่อไปก็น่าจะมีมาเรื่อยๆทุก patch เช่นกันนะครับ แบบเดียวกับสุ่มอัปตา โดยคราวนี้จะเป็นห้องรอของคุกกี้นักดนตรีนะครับ ตัวที่ได้รับ buff ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ๆเช่นกัน แต่ว่า น่าจะต้องมีถึง หก ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนที่จะได้รับ buff นะครับ มันเหมือนกับการเป็นการเอาตัวเก่าๆมา buff ด้วยนะ นอกจากตัวใหม่ๆแล้วเนี่ยทำให้ช่วงนั้นน่ะคุกกี้ตอนนั้นน่าจะกลับมาใช้ได้นิดหน่อยนะ แล้วก็เงื่อนไขอื่นก็คือจะมีกล่องพิเศษที่ได้รับ ตัวที่เอาไปอัพอัพ buff ได้อย่างลูกแก้วนะครับ แล้วก็พวกทรัพย์สินอื่นๆนะครับ อย่างพวกลูกบาศก์เพชรอะไรพวกนี้ แล้วก็ไมเดจะมีคุกกี้รสกวียมัน สุดท้ายก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในธีมเทศกาลดนตรีฤดูร้อนนะ ก็ตามนี้เลย โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ patch เทศกาลดนตรีก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ทั้งตัวใหม่นะ อย่าง Shining Glitter แล้วก็ Rockstar นะครับ Stage Rhythm แล้วก็โหมดใหม่ๆ ตู้สุ่มอัตรา รวมไปถึงร้านแห่งโชคชะตานะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอ มันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ตามลำดับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ